สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ หายไปหลายวันครับ ก็ มาอัปเดตอีกสักหน่อยนะ เจ้า L36 น้องใหม่นะถึงไหนแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็ท่อนหลังประกอบเรียบร้อยนะครับ นี่นะ เรียบร้อยแล้ว ยางปูก็ ดูครับ หมดสภาพแล้ว ซื้อมาใส่ใหม่ดีกว่าเนาะ200 กว่าบาทเอง ตัวนี้ก็เน่าหมดแล้ว เดี๋ยวผมซื้อใส่ใหม่นะยางปูพื้น200 กว่า ถือว่าไม่แพงครับ แผ่นนี้ก็ใช้ให้มันพังไปเลยนี่ ตัวนี้มันหลวมหมดแล้วนี่ครับ เดี๋ยวเราให้ตัวนี้มันหักก่อนนะเราค่อยเปลี่ยนยกชุดเลยนะ ซื้อพื้นใหม่เลย ตอนนี้มันยังใช้ได้อยู่ ใช้ให้มันพังไปเลย ท่อนหลังเรียบร้อยนะล้อ เบาะอะไรก็ใส่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ผมว่ามันเกะกะนิดนึงนะ ตอนใช้งานจริงน่าจะได้ถอดออกนะเนี่ยไอหัวตัวนี้ มันมองไม่เห็นข้างหลังครับ เวลาเราไถเราต้องหันไปมองผานนะ มันน่าจะสูงไป ที่จริงถ้าประมาณเท่านี้น่าจะพอดีเนาะ ไปตัดออกได้ไหมเนี่ย เนาะ ตัดออกประมาณนี้ เวลาเราไถครับต้องหันมามองผานข้างหลัง แบบนี้มันมองไม่เห็นมันสูงไป แล้วก็โซ่ข้าง ตัวนี้มันหมุนตึงนะหมุนยากครับ อันนี้ก็พังแล้วเนี่ยน็อต ขัดไม่อยู่แล้วครับ แต่ฝั่งนี้ยังได้อยู่ครับ ฝั่งนี้ยังใช้ได้อยู่นะ หมุนสุดได้อยู่ครับ หมุนตึงหมุนหย่อนได้อยู่ แต่ว่าฝั่งนี้แหละไม่ได้ ฝั่งนี้มันน่าจะยาวเกินนะ เนี่ยท่อนนี้น่าจะได้เปลี่ยนใหม่เอาแบบ ซื้อแบบตัวนี้ซื้อแบบฝั่งนี้มาใส่ แล้วก็ท่อนนี้ อันนี้ก็หมุนได้แต่ว่าหมุนได้ไม่เยอะครับ เนี่ย ตั้งได้ไม่เยอะ มันฝืดก่อนนะ ฝืดข้างหนึ่งครับฝืดข้างนี้ แต่ฝั่งนี้หมุนสุดได้อยู่ แล้วก็ตัวนี้ ก็น่าจะได้เปลี่ยนนะ เปลี่ยนเอาแบบของเดิมดีกว่านะครับ สองตัวนี้1 2 3ตัวนี้ น่าจะได้เปลี่ยนแล้วก็ไอรูตรงนี้นะครับ เนี่ยดูครับ นี่นะ ไอ้สามรูนี่นะ ดูมัน จะฉีกแล้วนะตัวนี้ก็เราดูก่อนนะ ถ้าไม่เปลี่ยนใหม่ก็เดี๋ยวถอดมาซ่อมเอานะ เดี๋ยวถอดมาทำรูใหม่ ถอดหลังก็ประมาณนี้ ประกอบเรียบร้อยครับ เสา นี่ครับ สวยงาม หลังคาก็ใส่แล้วนะครับ สปอตไลท์ ใส่แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เดินสายไฟนะ หน้าหลังครับ สปอตไลท์ ใส่แล้ว ยังไม่ได้เดินสายไฟนะ หลังคาผมไม่ได้ซ่อมนะ ผมใส่เลยครับนี่นะ รอยเย็บก็ ไม่ได้ทำอะไรนะไม่ได้ปะต่อไม่ได้ปะไม่ได้โป๊ต่อนะ ก็ยกใส่เลยครับ มันแน่นอยู่นะเนี่ย น่าจะใช้ได้อยู่ครับนะไม่ต้องทำอะไร ก็ใช้งานไปเลยนะ ชุดหลังประกอบเรียบร้อยเบรกตัวนี้มันต้องตั้งใหม่นะ อันนี้เตะไม่ได้เลยครับเนี่ย หลังจากประกอบเสร็จผมลองขับดูนะเตะไม่ได้เลย เหยียบนิดเดียวมันลากล้อเลยนะโอ้โห เบรกติดดีมาก เนี่ยแตะนิดเดียวเองนะ เดี๋ยวต้องตั้งใหม่ครับเนี่ยให้มันลงมาประมาณนี้ แบบนี้มันกินยางดูรอยครับ เนี่ยเตะไม่ได้เลย เตะปุ๊บมันลากล้อเลยนะ ตอนนี้ก็มาถึง ล้อหน้าแล้วนะครับ ผมถอดล้อหน้าไปล้างนะ ก็สองข้างนะครับ ตัวนี้ฝั่งขวาที่ว่ามันซีลตัวนี้รั่วนะ ซีลเพลาตั้งรั่ว พอถอดฝั่งซ้ายก็ น่าจะรั่วเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้จะรั่วตรงนี้ครับ ซีลเพลานอนนี่ ตัวนี้มันโยกได้ด้วยนะนี่ มีคราบน้ำมันติดอยู่ครับ ล้อหน้าซ้ายน่าจะรั่วตรงนี้ครับ ซีลเพลานอนนะ แต่ว่าล้อขวารั่วซีลเพลาตั้ง ก็น่าจะได้เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะ เปลี่ยนซีลทั้งนอนทั้งตั้งเลยนะสองข้างเลยครับ ถอดมาเจอแล้วก็ เดี๋ยวเปลี่ยนให้เลยนะ โอเค มาดูล้อครับ ถอดมาล้างนะนี่ ล้างคราบที่มันติดข้างในนะครับ ฝั่งนี้ข้างนอกนะข้างนอกก็โอเคแล้ว มันจะเป็นคราบแบบนี้นะ นี่ ผมก็ถอดมาล้างข้างในนะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะสะอาดอยู่ครับนี่ เดี๋ยวว่างๆค่อยทำสีนะตอนนี้ก็เอาไว้ก่อนนะ ยังไม่ขยันเท่าไหร่ครับแล้วก็ยังไม่มีงบด้วย ยังไม่มีตังค์ซื้อสีด้วยนะ อันนี้ผมสั่งมือจับมาแล้วนะครับ มือจับครับ มาถึงแล้ว โอ้ แพ็กเกจคูโบต้าเลยนะ นี่ครับดูสติ๊กเกอร์นะ น่าจะได้ของแท้เลยนะ แต่ว่าผมสั่งไอ้แอปส้มนะครับ เนี่ย สติ๊กเกอร์คูโบต้าเลยนะ ซ้ายขวาครับนี่ครับสวยงาม อันนี้น่าจะฝั่งซ้ายเนาะ เอาไว้จับนะสบายมือดีนะ ตัวนี้ผมไม่ได้เพิ่มตัวเมียมานะ ถ้าเพิ่มมาก็ต้องเพิ่มเงินอีกประมาณ50 บาทนะ เนี่ยถ้าสองข้างก็เพิ่มเป็น100นะเดี๋ยวตัวเมียมาหาใส่เองนะ ตัวนี้ก็หมดไป500นะครับ เนี่ยสองข้าง500 บาทรวมค่าส่งอีก48 บาทนะ ตัวเมียผมจะหาใส่เอง ประหยัดไปได้100น็อตเราเหลือเยอะ ไม่ต้องห่วง ตัวนี้น่าจะได้อยู่ นี่พอดีเลยครับ ได้แล้ว เยอะแยะครับน็อต อันนี้เหลือมาจาก เนี่ยตัวเมียเหลือเยอะแยะเลยนะ น็อตตัวนี้ผมก็ซื้อมาใส่ไอ้ ตรงเพลาหลังนะที่ว่าผมไล่เปลี่ยนทั้งหมดนะ นี่ ส่วนมากมันจะใช้แค่ตัวผู้นะ ก็ตัวเมียเลยเหลือเยอะครับ นี่ใส่ตัวนี้ได้พอดีเลยนะครับไม่ต้องสั่งมาเพิ่ม ถ้าสั่งมาก็เพิ่มอีก100นะน็อตตัวเมียแค่4ตัวเอง ใส่ได้นะ เกลียวเดียวกันเลยครับ น็อตมิลดำเบอร์14แหวนก็มีครับแหวนเยอะแยะนะครับ แหวน เดี๋ยวหาใส่เอา ตอนใส่แล้วก็มันมีรูมาให้รูหนึ่งนะ รูข้างหน้าครับ แต่ว่ารูหลังเราต้องเจาะเองนะ นี่เราก็จะตั้งให้มันได้ แนวขนานนะ แล้วก็หาตำแหน่งเจาะรูครับ ไม่ยากตัวนี้ โอ้สวยงามนะ มันแบบแต่งก็มีนะแบบที่เป็นเลสไทเทนะครับ ก็แต่ว่ามันแพงหน่อย ราคามันจะสูงหน่อยผมก็ไม่จำเป็นครับ ผมก็ชอบแบบเดิมๆดีกว่านะ ราคาไม่แพงด้วยนะ ใช้งานดีครับจับสบายนะ โอเคอันนี้เดี๋ยวผมจะทำการ เจาะรูยึดนะ ตัวเมียก็ได้แล้วก็ เรียบร้อยครับ ติดตั้งแล้วนะ ผมใส่ตัวเมีย2ตัวเลยนะ เพราะว่าเกลียวมันเลยเยอะครับ ใส่ไป2ตัวเลย แน่นหนา นี่ เนียนๆเลยนะ มองไม่ออกเลยนะว่าซื้อมาใส่เองครับ เหมือนติดมาจากศูนย์เลยนะ สวยงามเลยครับ ก็เหลือขากระจกนะ ตัวนี้ก็ ต้องหามาใส่ครับให้มันครบ ขากระจก โอเค